สวัสดีครับ พบกับผมนะครับอีกแล้วนะครับในช่วง L Chill Out นะครับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปชมการถ่ายทำเบื้องหลังนะครับเกี่ยวกับการทำโฆษณาของผลิตภัณฑ์ L'ANGEL และ Valente นะครับเป็นอย่างไรกันบ้างนั้นนะครับ ตามผมไปดูกันเลย ครับผมก็มาถึงสตูดิโอของ L'ANGEL นะครับ L'ANGEL Studio นะครับวันนี้ก็ดูนะครับตอนนี้ กำลังถ่ายทำกันอยู่เลยนะครับ เบื้องหลังนะครับตอนนี้นะครับช่างภาพขมักเขม้นมากแล้วก็นางแบบของเรานะครับ สวยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะขอเวลาสักนิดนึงไปสัมภาษณ์น้องเขากันหน่อยนะครับผมเดี๋ยวตามมาเลย <laughs> ครับผมก็มาพบกับนางแบบของเราเลยนะครับ วันนี้นะครับผมเดี๋ยวให้ไปทำความรู้จักกับน้องกันก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวแนะนำตัวให้แฟนๆนิดนึง
ชื่อฟ้าค่ะ พิชาภาอภิวัฒนาภาค่ะ
ครับผมวันนี้มาทำอะไรครับที่นี่
วันนี้มาถ่ายแบบผลิตภัณฑ์ของ L'ANGEL ค่ะ
เป็นไงบ้างบรรยากาศโดยรวมสนุก
บรรยากาศสนุกมากค่ะพี่ๆใจดีมาก
เหรอ
แล้วก็ต้องตื่นเช้ามากค่ะ
ตื่นเช้ามากเลยตื่นตั้งแต่กี่โมง
ใช่ ตี 5 ค่ะ
ตีห้าเหรอโอ้โหวันนี้แล้วเป็นไง
เพราะว่าอยู่ไกลกันมาก
อ๋ออาหารการกินที่นี่
โอ้ยเลิศค่ะ มีทุกสิ่งอย่างค่ะ
เลิศเหรอ
เขาเลี้ยงดีค่ะ กลับไปอ้วนแน่นอนค่ะ
แล้วอยากให้น้องฟ้าพูดถึงคอนเซปต์นิดนึงว่าวันนี้เขาถ่ายทำกันในคอนเซปต์แบบไหนประมาณไหน
คอนเซ็ปต์เป็นแนวสาวผมตรงค่ะ
สาวผมตรง
ใช่อืม
ก็คือผมตรงแล้วก็ผมเงาสลวยเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ผมดูดีมีน้ำหนักค่ะ สวยสวยเก๋
ครับผมตอนนี้ผมก็อยู่กับโปรดิวเซอร์ของรายการ L Fashion Variety นะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
รบกวนช่วยแนะนำตัวนิดนึงครับผม
ครับสวัสดีครับผมวาเลนครับ
ครับผมคืออยากทราบว่าวันนี้คอนเซปต์งานเป็นยังไงบ้างครับ
คือวันนี้คอนเซปต์งานของเราถ่ายแบบนางแบบผมตรงครับเพื่อสำหรับใช้ในงานสินค้าของยายืดผมตรง
ครีมยืดผม
ครีมยืดผมตรง L'ANGEL นะครับแล้วก็มีเครื่องหนีบไฟฟ้าของ Valente ครับผม
อ๋อก็คือไอโฆษณาชิ้นนี้จะไปออกแบบผลิตภัณฑ์ใหม่หรือว่าโปรโมท
ในไลน์ของสินค้าตัวใหม่เนี่ยก็จะมีพรีเซนเตอร์ซึ่งน้องฟ้าให้เกียรติกับทาง L'ANGEL และ Valente มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้ นะครับผมครับซึ่งวันนี้น้องฟ้าก็ทำออกมาได้ดีมากครับก็ยังไงผมฝากติดตามผลงานของ
ครับผม
L'ANGEL และ Valente นะครับให้เพื่อนๆได้ติดตามซึ่งสามารถติดตามได้ที่ YouTube นะครับ L'ANGEL Channel แล้วก็ แฟนเพจ Facebook ของเรานะครับที่ L'ANGEL World นะครับยังไงก็ไปคลิกไลค์แล้วก็มาติดตามกันเยอะๆนะครับผม
คลิกไลค์นะครับผมติดตามกันเยอะๆนะครับผม
ครับ
ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับคุณวาเลนนะครับณที่นี้ด้วยนะครับโปรดิวเซอร์ของเราครับผมขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมตอนนี้ก็มาพบกับช่างภาพสุดหล่อของเรานะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ก็ทำอะไรอยู่ครับ
ก็กำลัง ปรับแสงกับ white balance ของภาพอยู่ครับ
อืมวันนี้นางแบบนี้เป็นยังไงบ้างครับผม
น้องน่ารักมากครับ
น่ารักไม่ดื้อเลยใช่ไหม
ดื้อมากครับ
อ๋อดื้อเหรอ
<laughs> น้องมืออาชีพนี่ครับคือถ่ายออกมาค่อนข้างง่าย ครับการโพสต์การอะไรน้องเขาเป็นมาอยู่แล้ว
อืม วันนี้แนวการถ่ายทำนี่มันเป็นประมาณไหนครับแนวไหน
เป็นแบบผมตรงนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ยืด
ผลิตภัณฑ์ยืด
ใช่ครับแล้วก็เป็นพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าที่สำหรับใช้ยืดผม
ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับผม
ครับสวัสดีครับ
ติดตามผลงานของฟ้านะคะ ได้ที่ YouTube นะคะ ช่อง L'Angel Channel นะคะ แล้วก็ Facebook นะคะ แฟนเพจ L'Angel World ค่ะ อย่าลืมติดตามชมกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย